เบิ้ลเอาไปประดับมาแล้วมาแล้ว
ครับทีมงาน
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ
ไส้ทองนะครับ
ไปทีมงานไส้ทองของห้างหุ้นส่วนจำกัดวงพาณิชย์ร้อยเอ็ดจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ไปลงมา ไปลงมา ไปลงมาไปลงไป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 ที่นี่เลยนะครับ หมุนตะตังเลยนะครับพี่น้องครับ
กับแต่ละบังโอ้ยว่าเป็นลูกปลาดุก
ล่างไปลงล่างไป
ล่างไป ล่างไป
ล่างไปลงล่างไป ครับการเดินทางดีมากๆนะครับเนียบมากๆเลยนะครับไทรทองบรรเทิงศิลป์ อินคอนเสิร์ตนะครับ
ยังมาได้เวลาล่างไปอีกลูกล่างไปอีก
ยกแล้วเบนแล้วนะครับ
ห้าสิบห้า โยกติดเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยนะครับ
การวางหางเริ่ม
กำลังหางเริ่มแล้วนะครับ ไทรทองบรรเทิงศิลป์ อินคอนเสิร์ต
ควันติดบางๆ ครับพี่น้องมันเป็นรูปสีเหรียญยากแน่อยู่เด้อมื้อนี้เพราะว่ามันเป็นรูปแบบของประเพณี สองร้อยยี่สิบห้า ครับมันจะอยู่ด้านขวาของตะเวนขึ้นไปเด้อ ด้านขวาของพระอาทิตย์ขึ้นไป เลขหกสิบบังไฟรับกันนะครับ ระวังก้อนขาวสองก้อนมันที่ลงมากลาง ก้อนทั้งขวาก้อนน้อยก้อนทั้งซ้ายก้อนใหญ่หางลงมาระวางกลาง ให้ความสนใจมากๆกับเลขหกสิบ สี่สิบพัน เลขหกสิบดูดีๆดูดีๆครับเบิ้งคักๆเด้อนะครับเลขหกสิบเบิ้งคักๆห้าสิบพัน
พันหกสิบกับพัน
คอยพลิกคอยวนคอยโยกคอยหมุนเจ็ดแปดเก้าหกสิบพัน ตามลงมา เตอร์เอาอีกแล้ว สามร้อยหกสิบห้า
ครับไทรทองนะครับ
คุณพ่อจันนี่กันพ้นงามผู้ให้การสนับสนุนนะครับฐานที่ ครับฐานที่หนึ่งนะครับทีมงานของไส้ทองช่างมีตัวเลขบ่
ไปเมื่อยไปหาเจ้าเว้ย
สี่สิบเจ็ดสิบโอ้ อ่ะ เรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูง
สี่สิบเจ็ดสิบนะครับไทรทองนะครับ
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงาน ไทรทอง จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป
โอ้ยสุดยอดเลยบรรลุ
โอ้ยเครื่องบินมากกับพ่อกันเบิ้งบ้านนี่
งามครับงามเนี่ย บ่ดึงตัวได้บังไฟได้บ่หน่อยได้บังไฟเนี่ย
ถูกไล่มาโลดมาดูปานนี่
ขึ้นดีมากๆเลยครับเนียนมากๆเนียบมากๆนะครับ ไทรทองบรรเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตนะครับ
โอ้
ดึงข้อได้หมดเลย โอ้ย
ราคาสี่เกียรติปฏิ สี่สิบเจ็ดสิบ ก็เป็น
ครับไทรทอง
ยี่สิบหกสิบขึ้นเลขกำกับ
ยี่สิบหกสิบ
ไทรทองบรรเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ต ขึ้นสูงสูง ลงสตาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ไปลูกบ้าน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  ที่
โอ้
ที่เลยนะครับ
ย ว่าเป็นสักเสียม
การเดินทางดีมากๆเนียนมากๆเนีย
อืม ปานปลาลูกคอกเอาโลดไทรทองบรรเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตบวก
มากมากนะครับ
ความหวังของซวย ซวยไหนวะ
ล่างป้า
อืมซวยสุรินทร์บ่
โอ้ยขึ้นก็ขึ้นโอ้
ไปลงล่างป้า
อืม อืม พระเดชพระคุณกันนั่นเสมอแล้วมันเบิดเป็นว่า
โยกแล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับเริ่มย่อ
ข้อเดินดีมากๆเลยนะครับไทรทองบรรเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตนะครับ
เริ่มเบรก
ครับความเดินต่ออีกได้นะครับ โอ้เก่งๆนะครับพี่น้องครับเก่งมากๆนะครับไทรทองบรรเทิงศิลป์
ครับเดี๋ยวเบิ้งเด้อจังหวะสุดท้ายมันเป็นสี เดี๋ยวจะจับเปจะจับเป
ครับยังโค้งเข้าไปอีกนะครับข้อนะครับ
ครับมันเป็นสีดวนๆอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวรอเกียร์ก่อนนะครับ
หมานหมานเด้อปูเด้อ
สองร้อยห้า
หมานหมานเด้อปูเด้อเย็นเย็นเบาๆไว้เด้อไทรทองบรรเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตพี่น้องเอา
เออ ครับ ครับมันนี้นะครับไทรทองผ้า
ครับมันหางมันบ่ได้หางที่หัวบังนะครับมัน
เอา
มันหางเลยเลยหัวบังไปไกลเติบเลย
เทพวันลุกนะครับ
นี่พี่น้องที่ในป่าสีน้ำเงินพี่น้อง
ได้อีกเป็นร้อย
เอา
สามร้อยนะ
โอ้ยไปนอกครับเบาเลยนะ สามร้อยบาทนะ โอ้มันเบาครับเลย เบิ่งเด้อเลขหกสิบเป็นเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนะครับให้ความสนใจมากๆสามสิบผ่าน นี่ใต้ก้อนลงมามันจะเป็นสิ่งเท่าๆไอ้สิ่งขาวๆหน่อย บอกเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่แล้วเพราะว่าตอนนี้มันได้ห้าสิบแล้ว ครับพี่น้องเป็นมันแท้นะครับเลขหกสิบนี่ กินก้อนบางอีกแล้วนะครับ
กินก้อนบังนะครับโอ้สุดยอดนะครับ
โอ้ย ไปละมังเงินมังงอระบาดนี่ ตามลงมา
เออ
เออเอาอีกแล้ว อาวีแดกกูอีกแล้ว สามร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้าคะแนนนะครับ
ขึ้นสูง
ไทรทองนะครับพี่น้องครับ
ลงซาตกไกลๆใจหลายๆผลงาน
สร้างมาเปิดนะครับ
กองทัพองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำคำ ไทรทองในนามของตั้มทองจงโชคดีสาม สองหนึ่ง ไป
ไปลูกไป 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 ที่นี่เลยนะครับ
ไผเป็นไผ
เป็นทางดีมากๆนี้มากมากนะครับพี่น้องครับทีมงาน ไทรทองบรรเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตนะครับ ไปลูกหลานไป
วางไปวางไป
เป็นทางดีมากๆเงียบมากๆนะครับของกอง กองช่างนะครับ เอาไรซี่ลอยนะครับนะครับ
โยกเก็บเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
เวลาที่น้อง สิบสอง ครับผมที่ผมบอกว่าตำแหน่งการว่างหาง สูสีกันนะครับ สูสีกันมากๆไปคือเบามาไหน
ที่ว่าขาวมาว่าเหยียบ
อ่า
เบาวะ
ให้เราออกหาจุดตก คนกันไปเรื่อยๆ
ไหนบ่หัวโตเป็น ป่าขาวๆตัวแดงๆนี่นั่น
ขาวหงอน เงียบเงียบขึ้นไปเลยพี่น้อง
เป็นหวานนั่นหวานคือไก่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย
ที่หอนไกลนะครับ ยี่สิบพัน ลงไป ให้ความสนใจเด้อ ถ้าเป็นเจ็ดสิบให้ความสนใจมากๆ สามสิบพัน
ผีว่าขามาว่าเหยียบเบิ้งเลขเก้าสิบ
ให้ความสนใจมาก
ได้เอาน้องเก้าสิบ
เบิ้งเลขเก้าสิบเลย
ๆคอยขึ้นคอยลง สี่สิบพัน
เลขเจ็ดสิบสิอยู่ปลายไผ่นี่
โอ้กระดาษห้าสิบพัน
เลขเจ็ดสิบอยู่ปลายไผ่นี่
เลขเจ็ดสิบบ่บัง เจ็ดสิบบ่บังครับเลขเจ็ดสิบกินก้อนหลังเลยนะครับ บอกคือเลขแปดสิบไปหาเก้าสิบนะครับถ้าเป็นงานนะครับ เจ็ดสิบพัน นะคุณลงมาท่านนะครับ
เส้นขาวนะเส้นขาวมาหาเส้นดำน้อย หลุดลงมามาเป็นป่านวลโอ้จะมันได้กองพอดี
ใช่ แปดสิบห้าบาท
หลุดป่านวลมาก็เป็นป่าพื้นเดียวนะ คอยโยกคอยเคลื่อนลงระดับเบาเบา
เก้าสิบ
ไปแล้ว
นี่ เฮ้ยโอ้ สี่ร้อย
สี่ร้อยพอดีนะครับ
สี่ร้อยพอดี ให้คอยไปเพียกทั้งผู้ก้อนบาน
ฮะนะครับเทพ
เพียกออกบานไฟเฮา
ไส้ทองนะครับเทพไส้ทอง
เอาผู้อื่นเป็นจังไดบ่ฮู้ละคอยปลอดภัยแล้ว
มาเชิญ
ขึ้นสูงสูงไม่ยังอีกบาทนี่ย้อนมาอีกแล้ว
อ้าว มันสร้างกันบ่ต่ำกันเลยเนาะหากินจากชีพมันเลย
นะเดี๋ยวรอย้อนแป๊บเดียวปลอดภัยอากาศยานปลอดภัยด้านล่างปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานเทพไทรทองขนาดหนาหก จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป เฮ้
ไปลูกไป
เฮ้
ไปลูกไป
เฮ้
ไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไป
ตามเอาบังเดียวกันมาจูดเอารถ
ไปลูกไป ไปลูกไป
ตามสารเขียน โอ้ยมาเงือจ๋า
โอ้ย
นี่เลยนะครับ
ให้ อย่าว่าสั้นลายดีได้พี่น้องให้หัวซะเถอะ
ครับการ
แต่ว่ามันลูกปลาดุก
การเดินทางดีมากๆเนียบมากๆนะครับ
คือกันบนคูบัง
ล่างไปลงล่างไป โอ้โหบินได้สูงมากๆนะครับพี่น้องครับเทพ
นี่แหละ
ไส้ทองนะครับ
เขาทำเนียบพนม
ล่างไปลงล่างไป
ซวยเขาอาศัยมาเขาเดี๋ยวไฟอยู่นี่ไปจูดซวยเขา
บางไปลูกบางไป อืม มัดเด็ดท่านนายกนรงค์ค่อยบ่แข็ง อืม
ครับโยกปิดเรียบร้อยนะครับ
อืมนายกนรงค์
สวยงามมากๆนะครับ
ขันแข็ง นายกทั้งตำบลนอมหัวแก้วพละ
โอ้ย
ครับเน้นที่ได้มากหน่อยซ้ำไหนก็สร้างนะครับแต่ว่าลำโตแบบนี้มักแล้วนะครับ
อืม
มักแล้ว ครับทางนายกเล็กบอกนายกนรงค์ครับทำเวลาด้วยนะครับ มันโดนเดียวจะไม่เป็นปัญหาครับ ครับ ครับมันเสียเรื่องเลขที่ร้อย ครับมันเสีย เดี๋ยวมันมาเราถามอีก เออเดี๋ยวว่ากันนะ สี่ร้อยผ่านไป
โอ้ย
ครับของเพิ่นนะ มาตรฐาน ครับบ่หายดอกนะครับรอดประเทศออกมาแล้ว ซื้อหัวเท่าเท่าสองห้องขึ้นไปนะครับ ได้ซื้ออีกหลายเติบ ครับได้ทองได้ฟองนะครับ
อ๋อนี่ลอยคักเนี่ยแต่ผมไฟทองหกไหม
ตามลงมา เจอ
สามสิบ
สี่ร้อยสามสิบ
นี่นะครับพี่น้องครับอาจารย์
โอ้ยอาจารย์ใหญ่มันครับใส่ท้องครับ
อาจารย์ใหญ่นะครับ ไทรทองบรรเทิงศิลป์นะครับโอ้ยนี่นะครับ
วันขาวล่างๆนี่ละ
ปานมาลูกคอกพี่
ลอยลง
นี่นะครับเดี๋ยวนะครับ
น้อง สี่ร้อยเลย
นะครับ ขออนุญาตนะครับเด้อโอ้นี่นะครับ
ขอสัมผัสด้วยก่อนครับ
ไทรทองบรรเทิงศิลป์ครับหลายบ่ครับอาจารย์ชุดนี้ครับ
ครับทาง
เหลือเขาทั้งไพ่สองบังนะครับโอ
นครกันจากนะครับจากยี่ซี
้ย
พอหก
นครกันนั่นจากยี่ซี
เอา เขาพนมไพรไปเฮ็ดจังไดล่ะ
ครับบ่หลายนะครับจตุปัจจัยบ่หลายนะ
สั่นเลยเทพลูกสั่นเลย
โอ้ย
ครับอยากร่วมสนุกกับพี่กับน้อง
พ่อใส่ท้องนี่สั่นไปเลยเห็นคักแล้วมือนี่
เส้นย่างเป็นไดล่ะครับวันนี้
ยี่ซี
โอ้ย ขนหยองแล้ว
ครับเขามาคุยครับ ครับรับประกันมาว่าเป็นไส้ท้องนะครับเพราะต้องย่านนะครับ อันนี้นครกัน สามหกอยู่บ่
ใส่ละใส่ละ
ทางทางเพิ่นเดี๋ยวสามหกอยู่บ่
โอ้ไทรทองมาแล้ว
ครับไทรทองมาแล้วอย่าตื่นตระหนกตกใจครับ
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
เปิดอยู่ในความสงบ
ว่า บอกไฟน้อยเด้อ อ่าเบิ่งนะครับจุดตรงสูงเขานี่
เดียวนี่บ่
นี่ครับ
เอาเหลืออีกเหลือข้างในอีกสอง
ทีมงานไทรทองนะครับ
นะรวมแล้วกันเป็นสามกับบางนี้ สามสี่
นี่ครับ
ฮะ เอาสองกับบางนี้
ทีมงานไทรทองนะครับ
ครับข้างในเหลืออยู่
ตู้หางครับ
หนึ่งนะครับด้านนอกเหลืออยู่หนึ่ง
ดิวเทวดานะครับพี่น้องครับนี่ครับไทรทองบรรเทิงศิลป์นะครับ
ครับรวมแล้ว เป็นสองสามกับสอเจริญสายใจนะครับ ครับเหลือบังไฟอยู่สามบัง ครับพอดีครับพอดีกับเวลานะครับ นี่บอกผู้ถือต่อสอเจริญสายใจ อ่ะ ครับ โอ้ไทยน้ำบ่ได้ดอกนาย ขึ้นสูง
ครับไทรทองนะครับพี่น้องครับ
ลงสตาตกไกลๆใจหลายๆขอที่นั่น
สร้างมาเปิดนะครับ
กองทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำคำ ไทรทองในน้ำหนองซ้ำกองจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป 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 ไปลูกไป
เป็นไผ่
ไปลูกไป ที่นี่เลยนะครับ
ไผ่เป็นไผ่
เป็นทางดีมากๆเนียบมากๆนะครับพี่น้องครับทีมงาน ไทรทองบรรเทิงศิลป์ อินคอนเสิร์ตนะครับ ไปลูกหลากไป
ลากไปลากไป
เป็นทางดีมากๆเนียบมากๆนะครับของกอง กองช่างนะครับ เอาไรซี่ลอยนะครับนะครับ
โยกเก็บเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยนะครับ
เวลาที่น้อง แปดสิบสอง
ครับผมที่ผมบอกว่าตำแหน่งการว่างหาง สูสีกันนะครับ สูสีกันมากๆ
ไผคือเบาเบาไผ
โดดลงมา ครับรอไฟดับก่อนรอไฟดับรอควันจาง
ก็ดับตามนั่นแหล้วมันเบา
ครับตอนนี้เป็นวนที่จัดจัดอยู่นะครับ ไผเป็นไผ
ไผเป็นไผนะครับ
ไผเป็นไผ
การเดินทางดีมากๆเงียบมากๆนะครับจังหวัดแรกนะครับ นะ เป็นไงครับท่านเทพ การเดินทาง
ไทรทองก็ยังเป็นไทรทองเก่าครับ
ครับเราก็เป็นเนี่ย
ไทรทอง
หมุนไปหมุนมา
ไทรทองระวัง
มีมหา มีมหานะครับ ตอนนี้พาเขาเป็นตรงนี้แล้ว
ว่า
มีซากติดไปกับหางเวลาที่หยุดหนีเลยนะครับเพราะว่าหางมันขาดนั่นนะครับ ถ้ามีซากติดไปกับหางนะครับ ถ้าบ่มีซากติดไปกับหางจับเล่านะครับ บานทุบมือหางบานทุบมือหาง ทุบมือหาง ครับเข้าที่เบิ้งเลยเข้าที่เบิ้งแล้วก็เช็คได้นะครับเป็นบั้งไฟหางขาด ครับหางขาดเด้อ ครับจับเล่านะครับ
เออ
ไปเลยนะครับ
เออ
นี่ เล่าที่ละล้อมละล้อมนี่
เออ
นี่หากินมาประมาณหนึ่งแสน
เออ
เบา นี่ละล้อมละล้อมรอแล้วปากขายพี่น้อง เดินได้บ่
สามร้อยสามสิบแล้ว
มือไหนมือนั่นได้บ่
มือไหนมือมันละบาดโอ้ยผ่านแล้ว
เดินได้บ่
ใช่หรอใช่หรอ
ครับเป็นบั้งไฟหางขาดนะครับ
ใช่ใช่
ขาด
อ๋อนี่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 
ส่วน อา
เอา
นะครับเอาท่อนนี้นะครับ เอาท่อนนี้
เอาละครับ
ได้หลายคนที่ร้อย
สี่ร้อยนะครับ
ครับนี่ผิดมานะครับนี่ผิดมาอยู่ประมาณสักเกือบเกือบพอนะครับครับเพราะผมตรงนี้เป็นไทยสีบานๆด้วยนะครับไทยสีบานๆแต่ว่ากับนี้ห่างมานั่นนะครับ เออมันติดคิดมาแบบนี้แหละแบบฟังน้องตลอดอยู่นี่ละ เก้าสิบพัน ครับชนะนะครับบังชนะนะครับ
สี่ร้อยสามสิบสี่ร้อยสี่สิบ
นะครับเบามากๆเลยนะครับ
จำกันกับพ่อใหญ่ อันนี้ยังบอกพ่อใหญ่เหลือเขายิ่งแชมป์ ครับแบบเดียวกันเลยนะครับ
ครับเบานะครับ
อาพี่น้องบนข้างขาวนะครับเพ่ของ
กิ้งลอมออมลงออมลงมาเลยนะครับ
นะครับครับผม
บัวมันมันเหลือหางกินเหล้านี่ก็เจ้าสิจับเอาเราแต่ว่าถ้ามึงแถว
ครับถ้าเป็นพ่อขาดออกจากกันนี่ อาแพ้ แต่ว่าพ่อขาดออกแล้วยิ่งละอ้อมละอ้อมเลย
ขึ้นจากเทียดออกมาหน่อยนึงติดหาง คือเขาเจ้าสิตัดซากไปเลย
จะลองเบิ่งของเขาแจ้งเด้อครับ
สามสิบพัน
สี่ร้อยสามสิบแล้วนะครับ
ครับผม
เอาขาวแจ้งมาแล้วนะครับ
ครับพี่น้องเราไปคุยกับสอจะเริ่มสายใจเลยเด้อจุดลงกระเพาะดำครับ
ดำดำขึ้นเข้มนะครับดำขึ้นเข้ม อ่า ลงระดับต่ำลงมา
เข้ม
สี่ร้อยห้าสิบห้า
ครับสอเจริญสายใจนะครับ
ครับแล้วบ่แล้วบ่ท่าน
สอเจริญสายใจ
เนี่ยเบิดเรียบร้อยบ่ลงโตกันแล้วยัง ยังแม่นบ่ ไว้เขา
สอเจริญสายใจ
อ่ะเรียบร้อยนะครับทุกจุดทุกมองเรียบร้อย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆไปทีมงานสอเจริญสายใจ จงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปดูไป
จะต้องเลยนะครับพี่น้องครับสอเจริญสายใจนะครับ
อืม
หมุนตะต้องเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ
การเดินทาง ดีนะครับ รุ่นปลายทาง
ล่างไปลูกล่างไป
ครับบังไฟที่เหลือเนี่ยจุดถวายเลยเด้อ ครับบ่เป็นตะเล่นเด้อบังไฟที่เหลือนั่น ครับโน้มโตนะครับยังโน้มยังไหลเด้อ ครับรอเวลา ห้าสิบสามแล้วยังไม่เบรกเลย เริ่มแล้วละเริ่มโยกแล้ว
สอเจริญสายใจนะครับอ่ะลุ้นกันนะครับ ครับหนุ่มอุบลคนพนมไพรนะครับผม
อันนี้แสงนี่เบิ่งได้เลยล่ะนี่ ครับท่านพี่น้องอยู่น้ำจุดจากเวลานี่เบิ่งหัวฐานขึ้นไปนี่พี่น้อง
ครับบ่แพ้จักบังครับ
ตาเป้าเห็นแล้วนะครับที่
แพ้
ครับเบิ่ง
การลาก
บ่เป็น
หัวฐาน
การลาก
นะครับ
ขึ้นไปนั่น
แล้ว
ดวกครับผม
สามร้อยบ่แม่นบ้านขึ้นฐานนี่บ่
ไปไปผู้ใดสู่บ้าง
บ่แม่นบ่
บ่ได้บ่ลงจากเธอบนหาอาจารย์ผ่าน
นี่บ่
ครับทีมงานสอเจริญสายใจนะครับ
นี่นี่นี่ของพี่ระพงษ์ อืมฟังสุดท้ายพร้อมแล้วยังไง
บอกไล่กันน้อยๆเด้อพี่น้องหางจะเริ่มเสียบไฟมาแล้วนะครับ คอยโยกคอยเคลื่อนรถนะครับ
อัตบ้านเพิ่นเด้อ
บ้านอยู่บ้านไหนเนาะ
บ้านเพิ่นก็อยู่เฮือนเพิ่นนั่นแหละ เบิ่งหน้าก็จะเป็นเรื่องคืนละ
มาตรฐานที่ว่านั่งก็เป็นอะไร